คขั้นตอนสร้างดอ,อกกุญแจขึ้นใหม่นะครับเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ รถคันนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับผมได้ทำการถอดกล่องตัว EWS นะครับมาลงทะเบียนระบบอ m โ o เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากลงทะเบียนระบบอ m โ o เสร็จนะครับก็จะได้เป็นตัวเม็ดชิปนะครับ2เม็ดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะฝังเม็ดชิป2เม็ดนี้ครับลงไปในดอกกุญแจรีโมททั้ง2ดอกนี้นะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็คือเบ้ากุญแจประตูนะครับไขแล้วหมุนได้รอบแต่รถไม่เปิดไม่ล็อกนะครับผมได้ทําการถอดเบ้ากุญแจประตูนะครับออกมาแก้ไขเปลี่ยนอะไรที่มันแตกหักเสียหายเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปทาการประกอบรถแล้วก็ทดสอบสตาร์ททดสอบรีโมทกันอีกครั้งนะครับครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทําดอกกุญแจประกอบรถเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเซ็ตระบบรีโมทเรียบร้อยนะครับระบบรีโมทก็เป็นระบบเดิมของ BM นะครับรูปทรงรีโมทก็สามารถเลือกได้ตามชอบนะครับว่าจะเอาเป็นรีโมททรงเดิมแท้ศู์หรือเอาเป็นแบบพับแบบนี้นะครับสามารถเลือกได้นะครับทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียกุญแจครับสตาร์ทครับอ่าสตาร์ตติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับระบบอีโมสมบูรณ์นะครับนี่ก็มาทดสอบระบบรีโมทนะครับสอบระบบรีโมทนะครับล็อกเปิดนะครับดอกที่หนึ่งใช้งานได้ปกตินะครับทดสอบดอกที่สองนะครับล็อก เปิดนะครับทางานครบทุกฟังก์ชันนะครับเปิดปิดเปิดท้ายนะครับใช้ได้ครบเหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ B M นะครับ E C 6นะครับทำกุญแจหายหรือต้องการทํากุญแจรีโมทเพิ่มนะครับมีบริการทําถึงที่นะครับ082 616 6655หนะครับหรือมีอาการกุญแจหมุนได้รอบไขเปิดรถล็อกรถไม่ได้หรือไขบปิดสตาร์ทไม่ได้ก็สามารถแก้ไขได้นะครับ